สวัสดีครับผมพบปอกับผมคือเก่านะครับมื้อนี้ช่างอาร์ตพาเฮ็ดอีกแล้ว มื้อนี้สิพามานี่ครับ เลื่อยโซ่มันย่านครับนี่ ตึงจนสุดแล้วครับเป็นย่าน มื้อนี้สิพามาตัดโซ่นะครับ พาตัดโซ่ ก่อนอื่นนะครับก่อนเฮาสิตัดเฮาก็ต้องเบิ่งนะครับว่าโซ่มันย่านแห้งขนาดใดนะครับด้วยการคาย คายน็อตตัวนี้ครับนี่ นี่นะครับน็อตตัวนี้ คายสองตัวแล้วก็คายตัวตั้งโซ่นะครับ นี่ครับคายน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ นี่น็อตสองตัวนี้ครับ คายแล้วก็ ขยับตัวตั้งโซ่ ถอยขึ้นนะครับ ถอยขึ้นให้สุดเลย พอถอยขึ้นเสร็จแล้วนะครับดันดันดันบาโซ่มานะครับดันดันเข้าในนะครับแล้วก็ตั้งจนสุดพุ่นละครับ นะครับ แล้วก็ดันเข้ามาอีก พอดันสุดแล้วนะครับ ดันบาโซ่สุดแล้วก็โซ่มันสิย่านอยู่มันนี่นะครับเราก็หาตำแหน่งนะครับ หาตำแหน่งโดยการดึง นี่ครับดึงดึงโซ่มา เราสิหูว่าเราต้องตัดจากคอนะครับ เนี่ยบัดนี้ก็หลังจากนี้ก็เอาโซ่มาตัดได้เลยนะครับนี่ นี่ครับพอหาความย่านได้แล้วนะครับก็สิตัดโซ่บัดนี้ถอดโซ่มานะครับต้องหาตำแหน่งนะครับตำแหน่งตัดนะครับเบิ่งมันจะมีหม่องใดแขวที่มันห่างนะครับ หาตำแหน่ง หาตำแหน่งตัดก่อน ครับ เมื่อหาตำแหน่งได้แล้วนะครับนี่ผมสิตัดคอนี้นะครับ คอที่ผมสิตัด เป็นคอตัวนี้นะครับตัดคอนี้ออกมาใส่คอนี้นะครับ โดยการตัดออกคอหนึ่งนะครับ นี่ตัดประมาณนี้นะครับโดยเครื่องมือก็คือหินเจียนะครับนั่น เป็นหินเจีย นี่ครับโดยการเจียนะครับเจียขอบขอบออกนะครับว่าให้หมุดมันพังนะครับบ่ได้เจียเจียหัวหมุดออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บ่ได้มีขอต่อนะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับก็จะมี แหวนกับน็อตนะครับหลังจากที่เจียแล้วนะครับนี่ เจียอ้อมๆหมุดมันแล้วนะครับ เจียอ้อมหมุดแล้วก็เฮ็ด ใส่ค้อนทรงก่อนนะครับทีนึง นี่นะครับใส่ค้อนทรงก่อน ส่งให้มันหลุดออกมาทางนี้นะครับนี่ ให้มันหลุดออกมานะครับ ให้มุดมันถอยออกมานะครับก็จะเอาโซ่ออก หลังจากนั้นก็ใส่เหล็กทรงนะครับทรงให้โซ่มันออกนะครับ นี่นะครับออกไปแล้ว นี่นะครับถอยออกแล้วขาดออกจากกันแล้วครับนี่ หมุดตัวเก่าก็สิอยู่นะครับนี่หมุดตัวเก่ามัน หมุดที่ห่อไว้ต่ออีกนะครับนี่ นี่มันก็สิขาดออกแล้วหมุดตัวนี้มันก็สิอยู่นะครับ เราค่อยๆต่ออีกจังย่ำใหม่นะครับนี่ นี่ครับ อีกส่วนหนึ่งก็ตอกให้คือกันครับใส่หมุดตอกออก ใส่เหล็กทรงนะครับตอกก็หมุดออกนะครับ ให้มันอ่านะครับนี่ นี่นะครับ ใส่ตัวซอยอีกจักหน่อยหนึ่ง เอาออกนะครับ ต้อง ใส่ความระมัดระวังนะครับมีความชำนาญพอสมควรนะครับกับการใส่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับกับ เครื่องใส่ไฟฟ้า นี่ครับขาดออกมาแล้วนะครับ ขอต่อกับซิวคือเก่าคือกันนะครับนี่ ก็เอามาต่อกันนะครับตัวนี้ ตัดออกไปสองแขวนะครับนี่ แขวเสียตัดออกตัดไปสองแขวอันนี้บ่ถิ่มนะครับเก็บไว้ใส่ได้อีกนะครับหาลังเทือ มีโซ่ได้ใส่เก็บไว้นะครับ นี่ครับ ถึงขั้นตอนการ ต่อนะครับนี่วันนี้ต่อนะครับขอต่อมีอยู่แล้วนะครับโซ่ที่ตัดออก อันนี้โซ่ที่ตัดออกอันนี้ขอต่อไม่โตนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม นี่นะครับ แล้วก็ค้อนนำมันเขานะครับ ต้องเบิ่งตำแหน่งมันนำนะครับ จับให้มันตรงหล่องนะครับจับให้ตรงช่องนี่แล้วก็ค้อนตีเขา นี่นะครับมุดมันสิเขามาแล้วครับนี่ครับนี่มุดเขามาแล้วเราเคาะฟังนี่ทรงจักหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ พอทรงเข้าไปแล้วมุดมันสิทะลุนะครับ เราก็ย่ำให้มุดมันหัวบานออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการต่อนะครับ ตัดต่อโซ่ อ่ะต่อเสร็จแล้วก็มาใส่ขึ้นนะครับว่าสิใส่ได้บ่ ยาวพอบ่ นี่นะครับ ในการใส่ข้างหลังก่อนนะครับ ใส่เข้าสเตอร์ข้างหลังมันจะมีร่องสเตอร์นะครับ ใส่ให้มันเข้าร่อง เข้าได้บ่นอ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อโซ่ ตัดต่อโซ่ สำหรับการตัดต่อโซ่เลื่อยเครื่องนะครับเลื่อยยนต์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่ตึงได้แล้ววันนี้เศร้าย่านแล้วนะครับนี่ ใช้งานได้ปกติแล้ว ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับคันมีความชำนาญ มีความเป็นช่างจักนิดนึงนะครับก็สามารถตัดได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ